สวัสดีค่ะคิวตี้รีวิวนะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้คิวจะพามาที่สวนลุงหมง ปิดเทอมแล้วก็เลยชวนเพื่อนสนิทนะคะ พาลูกๆหลานๆมาเที่ยวที่สวนลุงหมง พอดีเนี่ยเห็นจากการที่เขายิงเพจโฆษณาใน Facebook อะค่ะ มันขึ้นมาเราก็เลยแบบมันน่าสนใจ มันก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ อยู่ที่ไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี แต่ทางเข้ามาคือแบบก็ยากนิดนึงเราต้องยิง GPS เข้ามาเนาะ พอเข้ามาเนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ จุดเช็คอินทางเข้าก็ดู หน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศก็ดูดีค่ะ ลองเข้ามาดูนะคะ
ตอนนี้
ตามคิวมาเลยค่ะ
จะขาย
เนี่ยค่ะ ภายในนะคะ ก็มีจุดถ่ายรูปเช็คอินนิดหน่อย แต่ว่า
มา
ภายในสวนลุงหมงเนี่ยก็จะมี ATV ให้เราขับ สามารถเช่าได้ มีพายเรือเป็ด มีให้อาหารปลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีสัตว์แบบ
กูอีโซคุ
ให้อาหารก็แบบมีไก่ที่เห็นนะคะ ก็มีไก่แบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ก็ตามมาดูเนาะบรรยากาศ มีห้องคาราโอเกะด้วย ส่วนอาหาร
มาถล่มเพื่อสึนามิถล่ม
ถ้าถามคิวก็คือ
ไปฝั่งเดียว
รสชาติยังไม่โอเคนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแสงสีฟ้า
ยังไม่โอเค แต่ว่า ราคาก็ ไม่ได้แพงมาก
ฟ้าเนี่ย
เหมาะสำหรับที่แบบจะแวะมากินแบบอาหารเที่ยงหรืออาหารแบบเย็น
ฟ้าฟ้า ฟ้า ไอ้เหี้ยออกเสียงฟ้า ไม่เห็นก็ฟ้าเลย
ชิลๆแล้วก็พาเด็กมาแบบ ได้มาออกกำลังกายบ้างอะไรบ้าง
เฮ้ยผ่านหมดแล้วสวย
มาเจอแสงแดดบ้าง
จีจีโบ
พอดีวันที่มาเนี่ยมันเป็นหลังฝนตกพอดี มันก็เลยแฉะ พอแฉะเสร็จทีเนี้ยเราก็เลย
เราจบด่าน
ขับ ATV ไม่ได้
เวลากลับด่านเดิม
ไม่งั้นก็จะมีรูป
ความเซ็ตอาเคน
คลิป ATV ขับ ATV มาให้ดูอะค่ะ เนี่ยพามาดูก็ลึกอยู่นะคะ ภายในสวนนี้ก็ลึกอยู่ ปลาเยอะดีด้วยค่ะ เห็นเด็กให้อาหารสนุกสนานกันมาก ใครผ่านไปผ่านมาหรือแบบอยากแบบหาที่แบบ adventure นิดๆให้เด็กได้แบบออกกำลังกายได้เดินได้วิ่งได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูยังอยู่ไหมไอ้หนู อีเฮียอยู่ปะ
ก็ลองมาดูกันนะคะ สำหรับคิวตี้วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ขอโทษเลยตอนนี้ขอโทษต้องใช้กันทุกคน